สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวบล็อกกระแทกไร้สายนะครับ แกะกล่องนะยี่ห้อนี้ ครับของจีน หกร้อยไม่ใช่แปดร้อยนิวตันเขาว่างั้นนะ นี่ครับ เปิดมา ตัวเบลอเลยครับ หนักประมาณสองโลครับ นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็ง ใช้พลาสติก ตัวปรับ แน่นดีมาก พร้อมแบต แบตในนี้แยกนะครับ ผมไม่ได้สั่งพร้อมแบต ผมสั่งแต่ตัวเครื่องพร้อมชุดนี้ สองพัน แบตต่างหาก ตามลูกบล็อกมาให้ครบเลย ลูกบล็อก ซี อาร์ เอ็ม โอ แบบดีแล้วนะครับ ได้มาชุดนี้ คุ้มแล้วครับ มีทุกโหมด โหมดหนึ่งโหมด สอง สาม สวยดีครับ หนัก ที่ชาร์จ <coughs> ที่ชาร์จกองแกงไปหน่อย แล้วก็สายคล้องนะครับ ส่วนตัวนี้ แน่นดีมากเลยครับ ฟิตน้ำหนักใช้ได้ครับ เพราะว่าน่าจะประมาณห้าร้อยนิวตันนี่แต่เขาเคลมเอาแปดร้อย แต่มันหนักมากไม่น่าถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรามารีวิวให้ชมนะครับ เผื่อใครสนใจใน Lazada หรือ Shopee งานดีมากครับ แน่น สวย มีไฟสามดวง นะครับ มีน้ำหนักนะครับ อันนี้แบตแค่สิบเซลล์ ถ้าใส่ แบตก้อนใหญ่กว่านี้จะแรง สิบห้าเซลล์หรือยี่สิบเซลล์ครับ นี่แบตแบบ ธรรมดานะครับ โอเคนะครับ อันนี้มาให้ชม ชุดนี้ก็ ถ้ารวมแบตก็น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ สวยครับ โอเคนะครับ แรงดีครับ ขอบคุณครับ